เอาละนะฮะกลับเข้ามาแล้วนะฮะกับไซไหนล่ะไฮโซกาก้าออนทีวีนะครับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพของผู้ชายนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาผิวพรรณจากภายในสู่ภายนอกนะครับคิ้วนะครับน้ำหนัก คิ้วไม่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ที่สำคัญคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้ถอยก่อน หน้าตาผิวพรรณนะครับคิ้ว curve เอาถอยนะครับอัน เฮ้ยเพิ่งตื่นเหรอนักดนตรีนะครับ เรามาคุยเรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับคุณผู้ชายเหมือนกันนะครับนี่เลยนะฮะบิ๊กเค บิ๊กเคคืออะไรนะครับบิ๊กเคคือครีมนวดนะครับน้องชายของคุณผู้ชายให้มีการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นบางคนนะครับเลือดไหลเวียนไม่ดีขึ้นเลือดไหลเวียนไม่ดีนะครับทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศชายนะครับแข็งตัวได้อย่างไม่เต็มที่แต่บิ๊กเคนี่นะฮะผลิตภัณฑ์ที่ไฮโซกาก้านะครับได้คิดขึ้นมาแล้วก็ พูดคุยนะครับแล้วก็ได้สามารถที่จะทำได้อย่างถูกต้องขึ้นมานะครับแล้วก็ตอบสนองความต้องการของคุณผู้ชายสำหรับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเป็นเจลนะครับในการบำรุงนะครับเฉพาะส่วนของผู้ชายช่วยเพิ่มสมรรถภาพความแข็งแรงความแข็งแกร่งให้สำหรับคุณผู้ชายบางคนคุณผู้ชม กำลังรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังแข็งตัวอย่างเต็มที่แต่บางทีเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันพอเราจะมีปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นเนี่ยมันก็แข็งตัวไม่เต็มที่แล้วแต่ว่าบิ๊กเคเนี่ยจะไปช่วยในการขยายหลอดเลือดขยายฟองน้ำนะที่เขาเรียกว่าคล้ายๆฟองน้ำที่มันอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างในอวัยวะเพศนี่แหละคุณผู้ชมขยายได้อย่างเต็มที่แล้วก็แข็งตัวอย่างเต็มที่นะฮะทำให้เขาเรียกว่าทำให้น้องชายเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประสิทธิผลบางทีเนี่ยรู้สึกว่ามีแต่ประสิทธิภาพแต่ไม่มีประสิทธิผลนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันแข็งตัวแต่ว่า ทำงานไม่ได้นะครับแข็งตัวรู้สึกว่าทำงานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่ว่าบิ๊กเคเนี่ยจะเข้าไปช่วยทำให้การขยายหลอดเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การเขาเรียกว่าการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้อย่างสมบูรณ์อย่างครบถ้วนอย่างเต็มที่นั่นเองและที่สำคัญที่ได้นะฮะ ที่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของ การทำให้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องชายของผู้ชายเนี่ยสะอาดบางทีเนี่ยเหม็นคุณผู้ชมเหม็นด้วยสกปรกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรานวดก่อนที่จะอาบน้ำนะครับหรือว่านวดหลังที่จะอาบน้ำก็ได้ไม่จำเป็นนะครับคุณผู้ชมว่าที่จะต้องนวดตอนไหนเรานวดนวดนวดไปแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องไปให้มันสำเร็จนะครับนวดไปตามปกตินี่แหละเพราะว่ามันตื่นตัวปุ๊บเราก็หยุดนวดนะครับแล้วก็ค่อยๆคลึงมันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เจลเนี่ยที่มันมีส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆนี่นะครับซึมซาบเข้าไปได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้สามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้ชายได้ครบถ้วนเห็นไหมอย่างที่บอกว่าไฮโซกาก้าเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะฮะกว่า กว่า 20 รายการคุณผู้ชมกว่า 20 รายการตอนนี้นะครับครบรอบ 1 ปีนะฮะใช่ไหมครับครบรอบ 1 ปีนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ไฮโซกาก้านะครับทุกตัวคุณผู้ชม ทุกตัว ยกเว้นเซตกูต้านี้นะฮะทุกตัวของกูต้านี้นะครับราคาลดไม่รู้จะถูกแสนถูกยังไงแล้วนะครับแต่ว่าทุกตัวที่เหลือนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปใน www.hisogaga.com ได้นะครับตรงนี้จะเข้าไปแล้วก็คุณผู้ชมก็จะพบว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตอนนี้เนี่ยซื้อ 1 แถม 1 เลยนะครับซื้อ 1 แถม 1 ได้เลยนะครับบิ๊กเคก็เช่นเดียวกันนะครับ1ขวดเนี่ยราคา 1,550 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อตอนนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะแถมให้คุณผู้ชมอีก 1 ขวดได้เลยนะครับ1ขวดใช้ได้นานไหมอ่ะ ใช้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับก็ใช้ได้ 1 เดือนนะครับบีบเนี่ยเนื้อเจลเนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับบีบแค่พอประมาณไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองใหญ่มากแล้วจะบีบทีเดียวหมดขวดไม่ใช่นะครับก็บีบมาแค่พอประมาณแค่นั้นนะฮะแล้วก็นวดนวดคลึงๆเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องไปล้างคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าไปเองนะครับไม่ต้องไปล้างมันออกนะฮะล้างออกก็เสียดายเปล่าก็ซึมเข้าไปเองนะครับ มันมาเป็นระยะระยะมันเนาะอันเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับ Big K ตัวนี้นะครับยังไงก็อยากให้น้องชายของคุณผู้ชายเนี่ยใช้งานได้อย่างเต็มที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองตอนนี้นะครับเราอยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะฮะนั่งดูอยู่ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะที่ 02 689 5232 นะครับ 02 689 5232 นะครับอันนี้เราทำรายการไฮโซกาก้าหรือเราดูดวงวะ ฮะ นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องโทรมาถามนะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วจะดวงเป็นยังไงไม่ใช่นะครับเรากำลังนี่อยู่เรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพคุณผู้ชายอยู่นะครับ นะฮะอาทิตย์หน้าจัดให้ใหม่หน่อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเน้นย้ำกันก่อนต่อเลยดีกว่าวันนี้เรามาแนะนำกัน3ตัวนะครับ3เซตด้วยกันนะครับซึ่งเป็นเซตที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฮโซกาก้าเนี่ยมีผู้ใช้มากกว่า หลายคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใช้ต่อด้วยนะครับบอกต่อใช้ต่อซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกนะครับซื้อไปแจกบ้างซื้อไปทิ้งบ้างก็สุดแล้วแต่นะครับก็ว่ากันไปแต่ก็ยังไงก็มาซื้อเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมวันนี้เราไม่ได้พก iPad มานะครับพอดีว่าเอาไปจำนำไว้ก่อนนะครับตังหมดนะฮะไม่ได้พก iPad มาแต่เราจะบอกอย่างนี้ว่า เข้าไปเลยนะฮะที่ www.hisogaga.com นะครับ www.hisogaga.com hiso ใช่ปะใช่สิS I <laughs> นี่นะฮะไฮโซกาก้านะครับ .com นะครับเข้าไปนะฮะคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูนะฮะในนั้นเนี่ยมีผลิตภัณฑ์มีสินค้านะครับมากกว่า 20 ชนิด แล้วก็ที่สำคัญดูแลผู้ชายอย่างเดียวเลยนะครับลิปนี่ปากดำปากชมพูไม่ต้องเข้ามา ปากดำปากไม่แดงอยากจะปากชมพูปากสีสวยปากที่แบบว่าไปจูบปากแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะครับคุณผู้ชายที่ดูดบุหรี่มาแล้วรู้สึกว่าปากดำมีนะครับไม่ใช่ไม่มีไฮโซกาก้าเรามีให้ด้วยนะครับ ทาเข้าไปนะฮะลิปเนี่ยแอปไปทาก็ได้หันหลังปุ๊บแล้วก็ป้ายเลยนะฮะกลัวคนอื่นจะแอปว่าเอ้ยตุ๊ดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับดูแลผิวริมฝีปากนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรปล่อยให้ปากดำปล่อยให้ปากดูไม่ดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับดูแลสุขภาพริมฝีปากด้วยนะฮะจะได้ดูดีจะได้ดูสดใสมีเหมือนกันนะครับทำให้ผิวปากผิวเนี่ยปากสีชมพูสวยนะฮะก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ 0901248492 นะฮะแล้วก็ 0901248493 เอ้ยวันนี้ไม่มีสายเหรอฮะโทรเข้ามาพูดคุยกันที่ 02 689 5232 นะครับ 02 689 5232 โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับไฮโซกาก้าออนทีวีนะครับเรายกเว็บไซต์นะฮะมาอยู่บนทีวีถึงหน้าบ้านท่านผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยบางทีเนี่ย อาจจะเปิดอินเทอร์เน็ตไม่ได้หรือว่าอาจจะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะยกมาแล้วแล้วก็มาพูดคุยกัน นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากปากแล้วมีอะไรอีกนะมีในปากเนี่ยสามารถไปทาที่หัวนมได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะหัวนมก็จะเป็นสีชมพูได้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเข้าไปดูได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์ช่วยควบคุมน้ำหนักก็มีนะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็น และที่ตัวเอกอีกตัวหนึ่งเลยก็คือเข้าไปนี่เลยนะฮะตัว VCAL คุณผู้ชมในโซกาก้าก็มี VCAL อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เราอยากจะแนะนำกันแต่วันนี้เนี่ยเราไม่บอกโปรโมชั่นหรอกแล้วว่าเราจะแนะนำกันเฉยๆนะเราจะพูดคุยให้ผู้ชมเข้าไปคลิกดูหรือว่าสามารถโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับว่า VCAL เป็นอย่างไร VCAL คุณผู้ชมนะฮะเป็นตัวแรกเลยที่ผลิตภัณฑ์ไฮโซกาก้าเนี่ยได้ผลิตแล้วก็คิดค้นขึ้นมานะฮะจากฝีมือคนไทยแล้วก็จากมันสมองขดสมองของคนไทยนะครับผลิตภัณฑ์ VCAL ตัวนี้เลยนะครับ นะฮะกระเด้งกระดอนด้วยนะครับ VCAL นะฮะผลิตภัณฑ์ VCAL Yuzu Bright นะครับ and Moisturizing Serum นะครับเพื่อทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสนะครับนี่นะฮะ โอ้ยผิวหน้าดีมากเลยอะเป๊ะสุดเลยนะครับเหมาะมากนะครับผิวชมพูเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยปากก็ชมพูเห็นไหมครับหน้าจูบจะตายนะครับ VCAL เขาวันนี้นะฮะทำให้ ผลิตมาจากผลไม้จากเกาะชิโกกุนะครับทางประเทศญี่ปุ่นนะครับอยากจะบอกว่ามันมีความหอมมากแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตมาจากการคิดค้นของคนไทยแล้วก็เภสัชกรควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นตัวแรกของไฮโซกาก้าที่ทำให้ไฮโซกาก้าเป็นที่รู้จักของคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเว็บไซต์นะครับ VCAL นี่แหละขวดแค่นี้นะฮะแต่มีประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลเป็นอย่างมากนะครับไม่ใช่ของเล่นๆนะฮะทำเป็นเล่นกันไปไม่ปลอมนะครับอันนี้ของแท้ของจริงนะครับใช้แล้วนะฮะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้นะครับแต่ว่า คุณผู้ชมจะใช้อะไรก็ตามนะฮะแต่คุณผู้ชมต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าใช้แล้วทิ้งใช้แล้วลืมทาใหม่ใช้แล้วอย่างตัวกินนะฮะอย่างตัวเนี่ยฮะ brightening เนี่ย ไม่ใช่ว่า Bright Miracle ในกูต้าเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่ากิน3วันหยุดไป5วันกิน5วันหยุดไปเรื่อยเปื่อยมันก็ไม่มีมันก็ไม่เห็นผลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใช้อะไรก็ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ใช้ให้มันเห็นผลตัวนี้ก็เช่นเดียวกันสำหรับ Big K นะครับ1ขวดนะครับราคา 1,550 บาท วันนี้ซื้อ 1 แถม 1 มอบให้กับคุณผู้ชมไปเลยนะครับ อย่างไรแล้วนะก็สามารถที่จะทำให้ อวัยวะเพศนะครับสะอาดนะครับไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคและที่สำคัญนะครับสมุนไพรที่เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้เนี่ยจะช่วยให้อวัยวะเพศของคุณผู้ชายเนี่ยฮะแข็งตัวได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากไปด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ Big K นะครับไฮโซกาก้าตัวนี้นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันใช้อย่างต่อเนื่องนะครับวันหนึ่งนวดแล้วก็หยุดนวดไป3วันให้คนอื่นนวดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ผลนะครับเรานวดเองใช้เองนะครับแล้วก็ใช้ครีมใช้ตัวเจลตัวนี้แหละ Big K เนี่ยทาเข้าไปเลยนวดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะทำให้ รู้สึกเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนนะครับอีกตัวหนึ่งเลยนะครับวันนี้พิเศษสุดเลยสำหรับตัวปลูกคิ้วนะฮะไฮโซกาก้าปลูกคิ้วนำเข้าจากอเมริกานะครับอันนี้เป็นของแท้แน่นอนเพราะว่ามีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ หาที่ไหนไม่ได้มีที่ไฮโซกาก้าอย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเห็นที่อื่นนะครับอันนั้นถือว่าเป็นของปลอมนะครับหรือว่าต้องเป็นเครือข่ายของไฮโซกาก้าแค่นั้นนะครับถึงจะเป็นของแท้นะฮะวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับราคา1 ชิ้น1กล่องเนี่ยฮะ1ขวดเนี่ย790 บาทใช้ได้2เดือนวันนี้ซื้อ1แถม1นะฮะ790 บาทแค่นั้นผลิตภัณฑ์ไฮโซกาก้ามีเยอะแยะมากมายสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับที่ www.hisogaga.com นะครับวันนี้ฝากไว้กับคุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ไฮโซกาก้าเดี๋ยววันจันทร์หน้านะฮะเราจะนำมาฝากกันอีกว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่จะมามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันกับโปรโมชั่นดีๆรีบโทรเข้าไปเลยนะครับ 090-124-8492 และ 090-124-8493 นะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไฮโซกาก้าได้ดูแลเฉพาะคุณผู้ชายโดยเฉพาะขอเน้นย้ำโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับทุกอายุ ทุกช่วงเวลาเลยนะฮะสามารถที่จะโทรเข้าไปได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้นะผมก๊อปปี้กับผลิตภัณฑ์ไฮโซกาก้าต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า 5 โมงเย็นทางช่องสมหวังชาแนลช่องนี้แหละนะครับจะทำให้ผิวหน้าของคุณดูดีขึ้นได้อย่างแน่นอนวันนี้ผมก๊อปปี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ